ทอล์คสภา
ภูมิใจไทยสัปดาห์ก่อนหนูเราเคยคุยว่าหวยไปออกที่อ่ะเพื่อไทยก็เซอร์ไพรส์มาแล้วรวมไทยสร้างชาติก็เคยเซอร์ไพรส์มาแล้วเหมือนกันแต่งวดสัปดาห์นี้เนี่ยมาคึกคักที่ภูมิใจไทยแม้แต่พลังประชารัฐเปิดตัวก็สู้ภูมิใจไทยไม่ได้
ครับ อืม ครับ อืม อืม ก็ทำให้นายก เอ่อ ท่านพลเอกประวิตรเนี่ยต้องเอออหอหมกไปว่าก็ลุงตู่เข้าไปแล้ว
ค่ะ
อ่า โดยคุณนิพิฏฐ์เนี่ยอ้างว่ามาเพราะมันไม่เหมือนเดิมก็คือจะไปเมิดกับในส่วนของพรรคคุณหญิงหน่อย
อืม หมอหนูนำอันดับหนึ่งลุงตู่อยู่อันดับสี่
อ่า
<laughs> ก็เขาเปิดชื่อออกมาหมดเลยนะคะแล้วก็เลือกไปอยู่กับภูมิใจไทยเขาให้เหตุผลว่าคือตอนนี้เหมือนกับเพื่อไทยมันเกิดการระแวงกัน
อืม ครับ
นะคะว่าเนี่ยไอ้ตนเองจะย้ายไปไทยสร้างไทยหรือเปล่าแล้วจะไปจับมือกับสร้างอนาคตไทยบอกมันมีหลายเงื่อนไขมากก็เลยออกมาดีกว่า
อืม ครับ คำสำนวนนะ แมวไม่อยู่หนูร่าเริงใช่ไหม
หนูนะ
แต่อันนี้เป็นนายกลุงตู่ไม่อยู่หนูเป็น
<laughs> หมอหนูล่าเริง
หมอหนูร่าเริงแล้วก็
ใช่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมค่ะเข้าสู่รายการทอล์คสภานะคะวันนี้พบกับดิฉันจิตติมาคงชงและคุณศักดาจิวัฒยางกูลค่ะสวัสดีค่ะคุณศักดา
สวัสดีครับ
ค่ะสำหรับทอล์คสภาสัปดาห์นี้นะคะการเมืองแน่นอนว่าน่าสนใจมากเพราะว่าเข้าสู่ห้วงของการอาจจะเลือกตั้งกันแล้วนะคะงวดใกล้เข้ามาทุกทีแล้วแล้วมันก็อยู่ในช่วงปลายปีด้วยนะคะแล้วความชัดเจนหลายๆอย่างมันเกิดขึ้นแล้วในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านๆมามันทำให้ความคึกคักนะคะของบรรดาพรรคการเมืองเนี่ย ตื่นเต้นกันไปเกือบทุกพรรคแต่ดูเหมือนว่าสัปดาห์นี้เนี่ย
อืม อืม
หวยจะไปออกอยู่ที่ภูมิใจไทย
ครับ
สัปดาห์ก่อนหนูเราเคยคุยว่าหวยไปออกที่อ่ะเพื่อไทยก็เซอร์ไพรส์มาแล้วนะคะรวมไทยสร้างชาติก็เคยเซอร์ไพรส์มาแล้วเหมือนกันแต่งวดสัปดาห์นี้เนี่ยมาคึกคักที่ภูมิใจไทยแม้แต่พลังประชารัฐเปิดตัวก็สู้ภูมิใจไทยไม่ได้
อืม ครับ อืม อืม ครับ
เพราะว่าพลังของแรงดึงดูดที่เขาจะดูดสสไปซบพรรคเขา
ครับ
แล้วเขาก็จะเปิดตัวพรรคที่แบบรีโนเวทใหม่
อืม อืม
ใหญ่โตนะคะในวันนี้
ครับ
นะคะแต่ก็มีการเปิดตัวสสที่จะมาซบพรรคเขาเบื้องต้นที่มีข่าวเนี่ยสามสิบเจ็ดเลยนะคุณศักดาแต่เขาบอกว่าอาจจะไปได้ถึงสี่สิบแปดเลยนะ
อืม ใช่ ก็อาทิตย์นี้สัปดาห์นี้เนี่ยมันที่ถูกจับตาคือภูมิใจไทยนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่ เอ่อ เป็นอะไรที่ช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยเราจับตาที่พลังประชารัฐใช่ไหม
ใช
เพราะว่าสัปดาห์ก่อนเนี่ยก็คือ
่
เอ่อ เอ่อ ท่านตอนนี้ท่านเป็นรักษาการนายกช่วง เอ่อ เอ่อท่าน
นายกไปต่างประเทศมีภารกิจ
เอ่อพลพลเอกประวิตรเนี่ยเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีระหว่างท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยไปเบลเยียมใช่ไหมครับ ก็ เอ่อ ช่วงสัปดาห์ก่อนเนี่ยก็ปรากฏว่า ปรากฏว่า อ่า มันมีความเคลื่อนไหวซึ่งสอดรับกันมากับในส่วนของ เอ่อ ในส่วนของท่าทีระหว่าง เอ่อ พลเอกประยุทธ์และก็พลเอกประวิตรนะครับ ก็ อ่า มาถึงเรื่องของสองพรรคก็คือพรรคพี่พรรคน้องที่เราเคยพูดถึงกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ มาถึงในในส่วนของความคึกคักที่พรรคพลังประชารัฐนะฮะในในช่วงสัปดาห์ที่แล้วก็คือมีการเปิดตัวคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณนะครับ
ค่ะ <laughs> เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ยันพรรคเขาอะค่ะ
อ่า ที่มีภาพแย่งไมค์มีเอ่อมีการเขาเรียกอะไรนะ
ใช่ ประกาศเป็นตัวแทนดีเบตประกาศเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีด้วย
อ่า อ่าก็ทำให้ในท่านพลเอกประวิตรเนี่ยต้องเอออหอหมกไปว่า
ค่ะ
ก็ลุงตู่เขาไปแล้วหมายถึงว่าก็ในนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ยไปแล้วเหมือนกับพูดพูดตามแบบเอออไป
อ่า ค่ะ เหมือนให้ตามน้ำไปก่อนไหม
ก็เลยกลายเป็นประเด็นต่อเนื่องมาว่าเอ๊ะ
อืม ค่ะ
ชัดเจนแล้วหรือหรืออะไรยังไงนะฮะก็แต่ปรากฏว่าพอภาพความคึกคักจากวันนั้นเนี่ยก็มีแผงหลังของนายกท่านหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็คือพลเอกประวิตรเนี่ยปรากฏว่ามีแผงหลังเขาเป๊ะนะฮะมีทั้งโคราชมีทั้งสามมิตรมีทั้ง
ค่ะ
เพชรบูรณ์อย่างเงี้ย
อืม
มันก็เลยมีการมองว่ามันคึกคักกว่าในส่วนของพรรคน้องพรรคน้องก็คือรวมไทยสร้างชาติเนี่ย
อืม เงียบจ้ะ
ก็เงียบกริบอะไรเงี้ยก็มันก็เป็นอะไรที่ที่ถูกเปรียบเทียบกันนะฮะแล้วก็ถัดจากนั้นเนี่ยก็มีคิวต่อก็คือวันที่สิบสามก็คือในสัปดาห์นี้เนี่ยก็มีคิวเปิดตัวคุณนิพิษ
ใช่ ค่ะ ใช่
คุณนิพิษที่ย้ายมาจากในส่วนของพรรคของ
สร้างอนาคตไทยของคุณสมคิดของคุณอุตตมะ
สร้างอนาคตไทย นะฮะ โดยคุณนิพิษเนี่ยอ้างว่ามาเพราะมันไม่เหมือนเดิมก็คือจะไปเมิดกับในส่วนของพรรคคุณหญิงหน่อย
อืม อืม
ใช่ไหมฮะก็เลยต้อง move มา
ใช่
move มาในส่วนของเข้าพลังประชารัฐแม้ว่าที่ผ่านมาจะด่าไว้เยอะเหมือนกันแต่ด่าทั้งลุงป้อมด่าทั้งลุงตู่นะฮะแต่ว่าก็ก็มานะฮะก็
<laughs> การเมืองก็คือการเมืองนะคุณศักดาอ่า
อ่า ก็มาแล้วก็ปรากฏว่าก็มีการพูดในช่วงสัปดาห์ก่อนว่าเนี่ยพรรคพี่เนี่ยโอ้โหคึกคักอะไรจะอย่างนี้นะฮะแต่ปรากฏว่าพอเข้าเสาร์อาทิตย์อ่ามันมีโพลออกมา
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ มีโพลใช
อ่ามีโพล่ออกมาว่ายังไง
ให้ฉันให้ดิฉันสรุปโพลก่อนนะคะ
อ่าอืม
ช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาปรากฏว่าโพลเนี่ยก็ถูกพูดถึงทั้งสัปดาห์เลย จะมีสองโพลที่ออกมา
ครับ ครับ
โพลซูเปอร์โพลเนี่ยเป็นโพลที่จี้ไปที่ตัวบุคคล
อืม
โพลนิด้าเนี่ยจะจี้ไปที่พรรคการเมือง
ครับ
ซึ่งซูเปอร์โพลเนี่ยไปสำรวจประชาชนมา หนึ่งพันยี่สิบแปด หน่วยตัวอย่าง พอเขาถามถึงออยากฝากความหวังอะไรไปถึงรัฐบาลในอนาคตปรากฏว่างงมากเลยแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่ประชาชนเขาเชื่อมั่นว่าถ้าคนนี้ได้เป็นนายกแล้วเนี่ยมันจะแก้ปัญหาปากท้องได้ดิฉันหาชื่อลุงตู่เลยนะคุณศักดา
อืมอืม ครับ อืม ครับ อืมอืม
ปรากฏว่าติดนะแต่ติดรั้งท้ายอ่ะ
ครับ อืม
ห้าอันดับแบบปรากฏว่าเป็นชื่อของคุณอนุทินชาญวีรกูลมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วคะแนนคือเกินครึ่งด้วยนะ
ครับ อืมอืมอืม
ร้อยละห้าสิบจุดเจ็ด
อืม
อันดับสองก็คุณอุ๊งอิ๊งคุณอุ๊งอิ๊งก็ติดทุกโผอยู่แล้วนะคะคุณอุ๊งอิ๊งอันดับสามเนี่ยเป็นคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
ครับ ครับ
นายกลุงตู่ไปอยู่อันดับสี่ร้อยละ
อืม
สิบเก้าจุดแปด
อืม
ถ้าได้เป็นนายกแล้วจะแก้ปัญหาปากท้องได้นะไปอยู่อันดับสี่อันดับห้าเป็นคุณพิธา
อืม ครับ อืม
โพลยังถามอีกว่า เมื่อถามว่าผู้นำพรรคการเมืองคนที่แบบว่ามีโอกาสจะได้เป็นรัฐบาลเพราะว่าเขาพูดจริงทำจริง
ครับ
มาแรงมากคุณอนุทินอีกสงสัยนโยบายหรือเปล่า
อืม ครับ
นโยบายกัญชากยศนู่นนี่นั่นน่ะเนี่ยบอกเนี่ยคนนี้น่าจะได้เป็นรัฐบาลอีกเพราะพูดจริงทำจริง
อืม อืม
ร้อยละ สี่สิบแปดจุดเจ็ด บอกว่าคุณอนุทินแล้วก็ร้อยละ สี่สิบสี่จุดเก้า เป็นคุณแพทองธาร
ครับ
สี่สิบสี่จุดสี่ คุณจุรินทร์แล้วก็ สิบเจ็ดจุดสอง คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสิบสี่จุดห้า
อืม
เป็นคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์
ครับ
อืมอันนี้ที่ตัวบุคคลนะ
อืมอืมอืม
หมอหนูนำอันดับหนึ่งลุงตู่อยู่อันดับสี่
อ่า ครับ
ไม่รู้นะแต่โพลนี้ลุงตู่บอกแล้วว่าใครทำก็ไม่รู้ไม่เชื่อหรอก
อืม ก็โพลเนี้ยเป็นที่มาที่ว่าพอเปิดมานะเปิดเปิดมาเนี่ยก็เอ่อมีอีกชุด
<laughs>
เอ่อชุดข่าวหนึ่งก็คือมีชุดข้อมูลหนึ่งที่ปรากฏขึ้นมาในหลังจากที่โพลนี้มาก็คือในสัปดาห์ต้นสัปดาห์เนี่ยปรากฏว่ามีโพลออกมา
ค่ะ ใช่ เขาบอกว่าเป็นโพลของสารสนเทศที่ที่โฆษกรัฐบาลพูดใช่ไหมคะ
อ่า อืม
ที่บอกว่านโยบายของรัฐบาลยังขายได้เนี่ย
ครับอืม
เออ นะคะแล้วก็ยังมีนิด้าด้วยเดี๋ยวขอเติมนิด้านิดนึงพูดถึงนิด้านิดนึงช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานิด้าโพลไปสำรวจพรรคค่ะก็มองว่าพรรคที่จะได้เป็นโอกาสอ่าที่จะได้โอกาสเป็นรัฐบาลนิด้าโพลบอกว่าร้อยละ
อ่าอ่า
สี่สิบจุดสามแปด เป็นเพื่อไทยนะคะเพื่อไทยมาแรงนะเพื่อไทยนะจะได้เป็นรัฐบาลก้าวไกลมาเป็นอันดับสองนะคะร้อยละ
อืม ครับ
สามสิบเอ็ดจุดสี่ห้าพลังประชารัฐร่วงไปอยู่อันดับสามหรือว่าอยู่กับที่อยู่แล้วน่าจะอยู่กับที่นะอันดับสามเนี่ย
อืมอืม ครับ อืม ก็อยู่ประมาณนี้ฮะอืม
ประมาณนี้เนาะร้อยละ สามสิบสามจุดห้าหนึ่งเอาร้อยละ สามสิบสามจุดห้าหนึ่ง บอกว่าไม่ได้เป็นรัฐบาลแน่นอนแต่ว่าร้อยละ
อืม
ยี่สิบจุดสามแปด บอกว่ามีโอกาสได้เป็นรัฐบาลค่อนข้างมากน้อยนะร้อยละ
ครับ
ยี่สิบจุดสามแปด
อืม
ส่วนรวมไทยสร้างชาติร้อยละ สิบห้าจุดเจ็ดสาม เองนะที่บอกว่าน่าจะได้เป็นรัฐบาล
อืม
แล้วเขาก็มองว่าการที่พลังประชารัฐ กับเพื่อไทยจะไปจับมือกันเนี่ย คนมองว่าเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันแบบมันคนละขั้วจนเกินไปแล้วบอกว่ามันมีเรื่องของผลประโยชน์อะไรเยอะแยะมากมายไม่น่าจะมาเมิดกันได้
อืม ครับ อืมอืมอืม ครับ
เนี่ยแหละโพลสองโพลที่เป็นต้นเรื่องทำให้ถูกพูดถึงมาทั้งสัปดาห์นี้เลยการเมืองอืม
อืมครับก็อ่าโพลก็เป็นชุดหนึ่งแต่ชุดอ่าของนิด้าแล้วก็ชุดซูเปอร์โพลเนี่ยจริงๆเนี่ยซูเปอร์โพลเนี่ยถ้าเราจำได้เนี่ยโดยมากเนี่ยลุงตู่จะมานะ
ของซูเปอร์โพลใช่ นำใช่นำนำ
นะมามาตลอดนะครับในในช่วงที่ท่านอ่าเป็นอ่านายกรัฐมนตรีตลอดมานะครับแปดปีเนี่ยซูเปอร์โพลเนี่ยมามาโทนนี้หมดเลยมาโทน
ค่ะ
นายกลุงตู่หมดเลย
คืองงเลยว่าเอ๊ะทำโพเชียร์หรือเปล่า
อ่า ครับแต่มารอบนี้เนี่ยกลายเป็นว่าคุณอนุทินมา
ค่ะ
มาในจังหวะนี้แล้วก็ที่ตามมาต่อเนื่องมาก็คือในสัปดาห์เดียวกันเนี่ยมีรายชื่อออกมานะฮะอย่างน้อยก็ตอนแรกบอกว่าสี่สิบตอนหลังก็มีสามสิบเจ็ดใช่ไหม
ใช่ แต่สามสิบเจ็ดนี้ก็คือ
สามสิบเจ็ด
confirm แล้วนะคุณศักดา
อ่าสามสิบเจ็ดแล้วก็มีชื่อออกมาเลย
อืมเป็นแผงเลย
ชื่อออกมาพรรคเอ่อ เก้าพรรคด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่พรรคใหญ่ยันพรรคเล็กเลยนะที่จะบอกว่าโอเคจะมาเข้าไปที่ภูมิใจไทยในวันวันศุกร์
ค่ะ มาเปิดตัว วันวันที่สิบหกก็คือวันนี้นะคะ
อืมอ่า ครับ
ซึ่งจริงๆอะของเพื่อไทยก็คือคนของเพื่อไทยเขาพูดเองเลย
อืม ครับอืม
เป็นข่าวมาเมื่อวันที่สิบสอง
อืมอืม
นะคะ คุณจักรพัฒน์ชัยสารไง สสอุดรธานีพรรคเพื่อไทย คือเขาก็ออกมาบอกเนี่ยมีสิบคนนะ
ครับ อืม
สิบคนที่จะไป
ครับ
ก็เขาเปิดชื่อออกมาหมดเลยนะคะแล้วก็เลือกไปอยู่กับภูมิใจไทย
อืม
เขาให้เหตุผลว่า คือตอนนี้เหมือนกับเพื่อไทยมันเกิดการระแวงกัน
ครับ
นะคะ ว่าเนี่ยไอ้ตนเองจะย้ายไปไทยสร้างไทยหรือเปล่า
อืม
แล้วจะไปจับมือกับสร้างอนาคตไทยบอกมันมีหลายเงื่อนไขมาก
ครับ
ก็เลยออกมาดีกว่า
อืม
สิบคนนี้มา แล้วพรรคที่เหลือน่าสนใจตรงพลังประชารัฐด้วยนะคุณศักดา
ครับอืม
เพราะพลังประชารัฐเห็นว่าจะมาสิบสี่คนเลยนะ
ครับ
สิบสี่คนนี้บอกกทมสิบสองคนมาหมดนะ
อืม อืม
แต่ทางนี้เขายังบอกยังเป็นข่าวลือนะ ไม่รู้เดี๋ยวรอเปิดตัวก่อน
ครับ
มีพลังประชารัฐสิบสี่เพื่อไทยสิบใช่ไหมก้าวไกลมาห้า
อืม ครับ
เศรษฐกิจไทยมาสาม
อืม
มีประชาธิปัตย์มาคนหนึ่งประชาธิปัตย์น่าจะเป็นคุณแนน
อืม
เพราะคุณแนนก็ลาออกจากประชาธิปัตย์แล้วเหมือนกันคุณแนนบุญธิดา
ครับ
เพราะว่าไปงานคุณเนวินด้วยนี่ตอนนั้นนะคะ
อืม ครับ อืม
มีเพื่อชาติหนึ่งคน ประชาภิวัฒน์หนึ่งคนชาติพัฒนาหนึ่งคน
ครับ
แล้วก็รวมพลังหนึ่งคน
อืม
นับไปนับมาสามสิบเจ็ดคนเนี่ยมาแน่ๆเปิดตัวแน่ๆ
อืม
แต่เขาบอกว่าอาจจะถึงสี่สิบแปดด้วยซ้ำ
อืม
รอแบบรอชัดเจนก่อนที่จะมาซบภูมิใจไทย
ครับ ครับ อืมอืมอืม
เปิดตึกใหม่รีโนเวทใหม่ โอ้โห คึกคักนะพรรคนี้
ครับ โอ้ถ้ามาสี่สิบแปดบวกของเดิมนี่เท่าไหร่
อืม บวกของเดิมหกสิบกว่าๆใช่
หกสิบกว่าที่แบบมาแล้วใช่ไหมที่มาในช่วงระหว่างที่เป็นรัฐบาลอยู่เนี่ย
ใช่
ก็
คือเขาก็ร้อยร้อยร้อยสิบอะ
อ่าอย่างน้อยร้อยสิบแล้ว
ค่ะ
นี่ยังไม่รวมที่ยังไม่เปิดหน้าอีกเนาะยังไม่ปรับยังอยู่เขาเรียกว่านะอ่าอ่าที่ที่เดี๋ยวค่อยๆมานะ
ยังไม่เปิดหน้าอีกใช่ใช่ เหมือนปรับจูนเหรอ ค่ะ
ก็เป็นร้อยขึ้นแล้ว
ใช่
ทีนี้เนี่ยก็คือเอ่อถ้าร้อยขึ้นนะเนี่ยเอ่อมันก็ จากเดิมที่ครูใหญ่เนวินตั้งเป้าไว้เดิมนะร้อยยี่สิบ
ตอนวันเกิดประกาศไว้เลย
ร้อยสิบร้อยยี่สิบที่ที่วันที่วันเกิดของครูใหญ่เนวินนะครับแล้วก็ประกาศดันนายกหนูนะนายกหนูว่าเป็นเนี่ยสิทธิ์สิทธิเอกของท่านเนี่ยก็เป็นได้เป็นนายกอันนี้แล้วก็เอาตำแหน่งเป็นเดิมพันเลยว่าถ้าหากว่าไม่เนี่ยก็จะปลดตัวเองออกจากครูใหญ่ใช่ไหมตอนที่ไปจัดงานใหญ่ๆที่บุรีรัมย์ก็เป็นอีกชุดหนึ่งที่ปรากฏในระหว่างที่นายกรัฐมนตรีตัวจริงก็คือพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่อยู่
ค่ะ อ่า ใช่ใช่
ก็ถ้าเป็นภาษาอะไรนะถ้าเป็นคำสำนวนนะแมวไม่อยู่หนูร่าเริงใช่ไหมแต่อันนี้เป็นนายกลุงตู่ไม่อยู่
หนูละ <laughs>
หนูเป็น
หมอหนูล่าเริง
หมอหนูร่าเริงแล้วก็
ใช่
ก็มีสื่อจับตาแล้วก็มีการไป ถามนะฮะซึ่งอันนี้ไม่นับรวมก่อนหน้านี้ที่ คุณอนุทินเนี่ยก็เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นนะฮะทั้งการไปปราศัยหาเสียงในพื้นที่ต่างๆแม้กระทั่ง
อืม
ในพื้นที่อีสานก็ดีหรือว่าต่างๆที่ไปเปิดตัวผู้สมัครสสนะฮะก็มีการ
ค่ะ
พูดแล้วก็มีการรวมไปถึงการมีชูปงชูป้าย อนุทินต้องเป็นนายกอะไรเงี้ยหรือมีการไปพูดว่าเนี่ยคนที่คุ้มกะลาหัวผมเนี่ยก็คือ
ใช่
ประชาชนนะฮะแล้วก็ไม่สัปดาห์ก่อนนู้นเนี่ยก็มีการพูดลักษณะเหมือนกับว่า ไม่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 รับไม่รับคนละครึ่งอ่ะ
อืม
คือไม่เป็นไม่เป็นครึ่งหลังอ่ะ
อืม
ดังนั้นแล้วก็รวมไปถึงมีการทำนองลักษณะเหมือนกับอะไรอ่ะที่บอกว่า เคยบอกว่านายกลุงตู่จำได้ไหมว่าเคยบอกว่าจะผมมีทายาทใช่ไหมเนี่ยสองปีละสองปีถัดจากผมอะไรเงี้ย
อืมใช่ใช่ สองปีหลังปีหกแปดอ่ะ
คือ ท่านก็บอกว่าเนี่ยผมผมจะเป็นถึงหกแปดใช่ไหมเพราะว่าเขาให้เป็นให้ให้เป็นแค่นั้นก็คือตามที่ศาลนูน
อืม ใช่
ไอ้นี่มานะฮะก็คือติดสลากหมดอายุท่านไว้นะฮะก็ปรากฏว่าก็
ค่ะ
คุณอนุทินก็บอกว่าอะไรนะ
อ๋อ ผมไม่รับไม้ต่อ ไม่เป็นทายาท
ก็ ก็ไม่ได้เป็นทายาทใครอะไรเงี้ยเพราะว่าทายาททายาทมักตายก่อนท่านก็เลยบอกไม่เป็นทายาทใคร
อืม ค่ะ เหมือนปิดประตูตายแล้วนะทางเนี้ย
อ่าก็เท่ากับว่าไม่นี่ใช่ไหมแล้วมาสอดรับกับว่าอ่าท่านก็พูดตลอดแล้วก็
ค่ะ
มีแคมปงแคมเปญตลอดว่ามุ่งมั่นไปที่เป็นนายกแล้วก็ มาถึงสัปดาห์นี้เนี่ยทั้งโพลก็มาทั้งโพยก็มาด้วยโพยสามสิบเจ็ดก็มา
ใช่ คึกคักมาก
มันก็เลยมาสอดรับกันว่าสัปดาห์นี้มันก็เลย ป่าเหมาะเจาะว่า มันเหมือนกับสะเด็ดน้ำจากพรรคพี่พรรคน้องสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมว่า
ค่ะ
เอ๊ะมันมันไม่คึกแต่มันมาคึกที่พรรคพี่เพราะว่าพรรคพี่ก็พยายามไดโว่เหมือนกัน
เหมือนเขาก็พยายาม
ไดโว่กลับเหมือนกัน
มีอีเวนต์เหมือนกันนะของเขาอ่ะ
เพราะพรรคน้องก็เหมือนกับถูกวิจารณ์ว่าตกปลาในบ่อพี่ตกปลาตกปลาในบ่อเพื่อนเนี่ยแต่มันก็ปั่นไม่ขึ้นปั่นไม่ขึ้นแล้วก็เซาๆแล้วก็ตัวตัวหนึ่งที่เป็นด่านหินเลยก็คือ
อ่ะ ใช่
จะต้องดิ้นหนีเอ่อ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ได้
ห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
นะห้าเปอร์เซ็นต์ ของสส จำนวนสสนะฮะที่จะเสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้ก็คือ ยี่สิบห้าคน
คือต้องได้สสยี่สิบห้าที่นั่งเพื่อจะเสนอแคนดิเดตนายก
อ่า อันนั้นคือเป้าที่รวมไทยสร้างชาติเขาบอกว่าต้องต้องเอาเป้านี้ก่อนนะฮะต้องผ่านให้ได้ส่วน
มันต้องได้อืม
ด่านที่สองก็คืออะไรก็คือตัวนายก
อืม
นายก เสียงข้างมากตามครรลองของถ้าหากว่ารวมกันแล้วเนี่ยจะต้องเป็นเสียงข้างมากในฝั่งที่รวมเสียงได้มากใช่ไหมพรรคที่หนึ่งพรรคที่สองพรรคที่สามไล่เรียงไป
รัฐธรรมนูญ ค่ะ
ถ้าหากว่าพรรคนายกรัฐมนตรีพรรคนายกตู่มาแค่ยี่สิบห้าฮะหรือว่ามาแค่มากกว่านั้น
อืม
เต็มแม็กห้าสิบหรืออะไรก็ตามนะ
ห้าสิบอืมอืม
พรรคพรรคพี่อาจจะได้เท่านี้แต่ถ้าหากพรรคหนูอะถ้าพรรคหนูเข้ามาร้อยกว่าร้อยยี่สิบเนี้ยเขาจะยอมหรือเปล่า
ค่ะ พรรคหนูเขาร้อยยี่ห้าอย่างเงี้ย เออทำไงอ่ะ นั่นน่ะสิ
อ่าเขาจะยอมหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ต้องผ่านด่านแล้วปรากฏว่าพรรคหนูก็ชัดเจนว่าฉันจะไปถึงจุดเป้าหมายให้ได้ร้อยยี่นะฮะร้อยยี่หรือว่ามากกว่านั้นด้วยซ้ำร้อยห้าด้วยซ้ำนะฮะแล้วก็
ค่ะ ใช่ สปอตไลท์ก็เลยส่องไปที่พรรคพรรคหนู
เอ่อก็ มันก็เหมือนกับว่าเอ่อมีการมองว่า โพยที่ออกมาในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะมันแล้วก็ท่าทีของหนูร่าเริงหรือว่าหนูนายกเนี่ยก็เป็นอะไรที่มาในจังหวะป่าเหมาะที่ การเมืองมันขมวดเกลียวไปว่ามันมันใกล้มันใกล้ด้วยแล้วก็สภาก็ถ้าเราจำได้ว่า
อืม
สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาสภามีปัญหาในเรื่องของการนับองค์ประชุม
สภาล่มมากใช่
อ่าแล้วก็เขามองว่า ทั้งท่าทีทั้งโพยที่ออกมามันเหมือนกับ เอ๊ะมองสองประเด็นก็คือทั้งล็อกเป้า
ค่ะ
ล็อกเป้าหรือว่ามัดมือไว้แล้วเหมือนกับที่ลุงป้อมพยายามทำเหมือนกันก็คือให้ไปเซ็นชื่อแต่ว่าเอ๊ะยังอยู่นะเพราะว่าตอนนั้นโดนตกปลาเยอะส่วนลุงหนูเนี่ยเอ้ยหมอหนูเนี่ยท่านก็
ค่ะ
เคยมีข่าวก่อนหน้านี้ว่าไป ชักชวนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็หลายคนมากอะไรเงี้ยแล้วก็มีการเปิดตัวไปครั้งหนึ่งที่บุรีรัมย์แล้วแต่ว่าก็ ตอนนั้นก็ยังมันมันติดเงื่อนไขอยู่ที่ว่าถ้าใครจะมูฟออกมาเนี่ยมันต้องลาออกจากสส
อืม ใช่ ใช่ค่ะใช่
นะเพราะถ้าลาออกจากสสมันก็ไปกระทบสภา
แล้วตอนนั้นมันยังเร็วเกินไปอืม
สภาก็ไม่ฟังก์ชันเกิดขึ้นนะ อันก็เลยมีการบอกว่าหรือว่าเป็นมันเป็น พยายามกดดันให้เกิดการยุบสภาอะไรหรือไม่อย่างไร
ค่ะ ในกระแสข่าวตอนนั้น
เป็นเป็นอีกช็อตหนึ่งนะฮะอันนี้ก็เป็นจังหวะระหว่างที่ท่านนายกไม่อยู่นะ
ค่ะ ใช่
แล้วก็จังหวะที่ลุงป้อมรักษาการ
มีประโยคนะลุงป้อมอะ
อืมอืม
นะคะ ลุงป้อมพูดเรื่องนี้ด้วยนะ
อ่าอ่า
ลุงป้อมพูดถึงเรื่องของพลังประชารัฐที่อาจจะไปซบภูมิใจไทยนะคะ
อืมอืมก็ไปเยอะเหมือนกันนะสิบสี่อืมอืม
ไปไปเป็นสิบ ถ้าไปสิบสี่จริงๆถือว่าเยอะมากนะคะ
อืม
ก็คือมีการถามเรื่องนี้เพราะว่าไปเจอพลเอกประวิตรเนี่ยที่การประชุมครม.เมื่อวันอังคารนะคะมีวลีเด็ด
อืม อืมอืม
เอาไปให้หมดเลยจะได้ปิดพรรคไปเลย
อืม เออที่เล่นจริงๆนะว่าไปหมดเลยตอนนี้เออ
<laughs> เอาไว้ให้หมดเลยจะได้ปิดพรรคไปเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
อืม
ว่าพอเขาเอาไปแล้วจะปิดพรรคไหม
แต่ว่า แต่ว่าลุงก้องก็ยังมีการพูดถึงน้องเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
ก็ย้ำอีก
เพราะว่า
ก็ย้ำอีก
คือก่อนหน้านี้ก็มีคนไปถามลุงตู่ใช่ไหมว่าแบบเออยังไงเนี่ยเขาไม่เสนอแล้วออกแล้วเหรอ
อืมอืม
แล้วก็นายกก็จะแบบเหมือนกักๆเอาไว้ว่าอ่ะแล้วเขาเชิญหรือยังล่ะเขาก็ไม่ได้เชิญก็ผมเป็นนายกจากการสนับสนุนของพลังประชารัฐก็อย่างเหมือนกักๆไว้อยู่
อืม ใช่ คือเขาบอกว่าเหมือนกับตอนหลังยึกยักยึกยักลุงตู่เริ่มยึกยักว่าเอ๊ะจะไปหรือเปล่าเพราะ
ใช่ ว่าจะไปรวมไทยสร้างชาติหรือจะยังอยู่กับพลังประชารัฐ
เหมือนว่าเสียงดูดเข็นไม่ขึ้นหรือเปล่าเลยก็เลยยึกยักเหมือนกันนะ
เหมือนมันไม่มันเหมือนไม่ค่อยไป เรื่องนี้ก็คือพลเอกประวิตรก็เลยย้ำว่าบิ๊กตู่เขาไม่ได้อยู่พลังประชารัฐนะ
อืม
อย่าลืมว่าเขาไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐเขาไม่ได้อยู่พลังประชารัฐเพราะฉะนั้นคือไม่เคยเป็นสมาชิกการทาบทามก็เลยงั้นงั้นจะไปทาบทามส่งเทียบเชิญเพราะมีคำถามนี้ไปถามถึงบิ๊กตู่เหมือนกันว่าเออต้องรอเทียบเชิญรอเขาทาบทามหรือเปล่านายกก็ยังไม่เห็นยังไม่อะไรเลย
อืมอืม อืม อืมอืม อืม อืมอืมอืม
สื่อเลยไปถามว่างั้นจะทาบทามจะเทียบเชิญไหมประโยคก็คือไม่รู้แล้วแต่สมาชิกเดินหนีขึ้นรถกลับบ้าน
อืม อืม อืมแต่มันพอยต์มันอยู่ตรงที่ว่าท่านบอกว่าทำนองเหมือนกับว่าจากท่าทีของนายกตู่เนี่ยก็เหมือนกับท่าทีทำนองเหมือนกับถ้าไปแล้วอะไรเงี้ย
นี่คือความชัดเจนกับน้อง อืมค่ะ
ก็เป็นการย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะอืม
ใช่ค่ะนะคะนั่นก็คือท่าทีทั้งหมดนะคะในประเด็นทางการเมืองในห้วงสัปดาห์นี้เห็นไหมคะสัปดาห์นี้สปอตไลท์ฉายไปที่ภูมิใจไทยเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาดูกันว่าพรรคไหนจะได้สปอตไลท์ไปบ้างแล้วความคึกคักที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ท่าทีของสสแต่ละคนการย้ายพรรคการไปสังกัดนะคะทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะว่าช่วงนี้
อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ
มันงวดใกล้การเลือกตั้งเข้ามาเรื่อยๆแล้วอาจจะได้พักหน่อยเนาะช่วงปีใหม่หยุดยาวสัปดาห์หน้าน่าจะได้ดูอีกสักรอบหนึ่งและอาจหลังจากนั้นอาจจะหยุดยาวแล้วมาอีกทีก็คือหลังปีใหม่เลยแต่ทุกความเคลื่อนไหวทางการเมืองเดี๋ยวเรามาคุยกันแน่นอนนะคะกับทอล์กสภาแต่ว่าสัปดาห์นี้หมดเวลาแล้วค่ะต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
อืม ครับ ครับ อืม ใช่ ครับ อืม